อุบัติเหตุว่าสี่สิบนะครับ บริเวณ หน้า หน้าทางเข้าหมู่บ้านโอท็อปครับท่องเที่ยวบ้านท่าสว่างครับ อืมเห็นแล้ว รับแจ้งว่าหมดสติ สองรายนะหมดสติสองราย บาดเจ็บทั้งหมดสามรายนะบาดเจ็บทั้งหมดสามราย หมดสติสองรายเป็นหญิงสองรายนะครับแล้วก็เด็กชายอีกหนึ่งคนครับ เป็นเก๋งเก๋งบวก เอ็ม ซี ครับเก๋งบวก เอ็ม ซี เจ๊ในการบอก
ก็แกเห็น
บาดเจ็บสามรายนะครับบาดเจ็บสามรายหมดสติ ไปยิงสองรายครับ อุบัติเหตุวสี่ศูนย์นะครับ
มองไม่เห็นมันไปแล้ว
อุบัติเหตุวสี่ศูนย์เก๋งบวก เอ็ม ซี ครับเก๋งบวก เอ็ม ซี เจ็บสามราย หมดสติ สองรายครับหมดสติสองราย อีกหนึ่งรายเจ็บสาหัสครับ
ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว